และในเมื่อพี่ท็อปวันยังเชื่อในมือผมแล้วก็ คลิปนี้ ผมก็จะเอามือเกลือของผมนั้นที่จะทำการสุ่มKar98ให้พี่ท็อปวันในคลิปนี้ครับเติม cash ไว้ประมาณ 971,020 cash นั่นเองนะครับผมก็คือตีเป็นเงินบาทเนี่ยคือ 10,000 บาทกันเลยทีเดียว คลิปนี้นะครับผมก็จะใช้พลังมือเกลือของผมนะครับในการสุ่มนะครับมือข้างนี้นี่ไม่มีแต่เกลือนะเค็มเลยนะตอนนี้แต่ก็ดูไปก่อนนะครับนะ อาจจะออกก็ได้นะอาจจะแบบออกได้ก่อนการันตีก็ได้อาจจะสุ่มได้ที2ทีออกเลยอย่างนี้นะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME กันด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เป็นไงเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่เราที่500กล่อง ซึ่งนะครับ เขาก็จะหมดเยอะเลยนะครับผม แต่ยังไงก็ตามไปลุย ลุย ลบปืนอีกแล้ว แต่ปืนไม่ดีหรอก แต่แบบนี้ ระวังหน่อยเด้อ สุ่มได้ไหมเนี่ย แมงแอดแอดอยู่นั่นแหละโอ้ยนะครับถ้าพี่ท็อปวันมาดูอยู่ก็นะครับ ทั้งหัวนะครับผมก็ทำการจะไล่ลบปืนให้หมดนะครับผมปืนที่พี่ไม่น่าเล่นแน่ๆนะครับแล้วก็ เก็บไปก็ไร้ความหมายนะครับเก็บไปก็ไม่ค่อยดูมีความแรงเท่าไหร่นะครับ
2,000 years later.
และในที่สุดนะครับผมก็ถึงเวลาที่เราลอยคอกันจนได้แล้วนะครับผมนะก็จะทำการสุ่มให้พี่ตะวันนะครับผมจัดไป step แรกเลย โอ้โหอุ้ย อุ้ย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  เทาอย่างเดียวเลยนะไม่มีเลยที่แบบ จะเป็นกล่องสีอื่น ตรงนี้นะครับอยากจะฝากถึงผู้พัฒนาเลยไม่ต้อง GM และผู้พัฒนาเลย ขยายกระเป๋าหน่อยนะครับ คือจะเก็บคลังแสง ที่ตัวนี้ไงจะเก็บปืนเก็บอะไรไม่ได้ไง โอ้โหแม่งก็ยังเทาเหมือนเดิม อ่ะไม่ว่ากันเอาไปลุยลุยไปโย วู้ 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 เกินไปว่ะ เกินไปป่ะอ๋อลืม กล่องทำมาเยอะเกินไปแล้ว พอดีผมมีสูตรนะครับสูตรนี้นะครับผมไม่ใช่สูตรรูเตี๋ยวนะครับแต่ว่าเป็นสูตรจริงๆนะมันเคยออกด้วยเว้ยเดี๋ยวรอบหนึ่งนี่เปลี่ยนภาษาดิกูต้องโกอินเตอร์หน่อย จากเมื่อกี้ภาษาอะไรนะภาษาไทยเนี่ยมันต้องภาษาอังกฤษ บอกแล้วต้องโกอินเตอร์นะครับ จัดไปนะครับผมบอกแล้ว มาครับผม ลุยกัน อันนี้มันแค่เริ่มอันนี้มันแค่เริ่มอันนี้มันแค่เริ่ม เป็นไง มันแค่เริ่มเนี่ย ไงมันแค่เริ่ม เท้าไม่เลิกเลยกล่องฟ้าไปไหน เฮ้ย เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วคนดู มันกำลังจะมาแล้วนะครับมันกำลังจะมาแล้วนะครับ มาเว้ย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  ยังเทาได้เทาดีนะครับ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับยังเทาอยู่นะครับมามันต้องมีการใช้เส้น แบบเอ้ยมันต้องมีการแบบใช้ สูตรหน่อยมันจะมาเส้นเลยเนี่ย มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้ากดผิด what เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ก็คือใครที่ได้ดูคลิปตอนที่ผมสุ่มตัว ฟ้านะครับก็น่าจะรู้นะครับว่าผมนี่สุ่มจนการันตีเลยแต่ตอนนี้มันต้องมีล้างตานะครับ ต้องให้พี่ท็อปวันของเรา ได้นะครับ ต้องสุ่มได้ ยังไง ยังไม่มีการขยับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงมาเดี๋ยวก็คงมานะครับกองเทามันเทาไปอย่างนั้นแหละนะครับเป็นการแบบว่า เอ้ยแบบ มันล้อหลอกเลยมันล้อหลอกเลย แปะ มันก็เยอะไปนะเทาเนี่ย กล่องทองสุรอสุรอกล่องทอง กล่องทองเร็ว คนดูเขารอดูอยู่เนี่ย กล่องทอง เฮ้ยกล่องฟ้ามาแล้ว ยุบไปหนึ่งที ถ้าผมสุ่มไม่ออก ขอให้ ผมขอให้ GM นะ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร พี่เจมบอกปุ่มแบนนี่จ่อหัวกูละ ยังไงครับยังไง นี่อ๋อนี่ เจมส์ครับจุ๊บ มะ โอเคป่ะ ตอนนี้นะครับสุ่มไปแล้ว360กล่องนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็จะทำการสุ่มต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็หวังว่ามันก็น่าจะออกในเร็วๆนี้ครับผมว่าหวังว่ามันก็น่าจะออกในเร็วๆนี้นะครับ โอ้ยกล่องฟ้ามาแล้วอุ้ย เจมได้รับการส่งจุ๊บของผมแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว กล่องฟ้ามาแล้ว2กล่องเลย2กล่องเลย มาว่ามาว่า ใกล้แล้ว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  เจมจุ๊บ ว้า อีกทีดิ กล่องฟ้ามาแล้วว่ะ อีกทีดิ ทักไม่ได้เลยนะกล่องฟ้าเนี่ยทักไม่ได้เลยนะตอนนี้มีอยู่460กล่องนะครับก็อีกเท่าไหร่อีก40กล่องนะครับผมก็นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะออกหรือไม่นะครับ40กล่องสุดท้าย นะครับ แป๊บนึง ชิบหายละ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า กูสุ่มเกินด้วยชิบหายแล้ว อ้าวกล่องทองมันไปไหนเนี่ยผมขอโทษโอ้ยมันไม่ออกเลยอ่ะ มีอยู่ในตัวแล้วปะเนี่ยฮะ ก็ไม่มีนี่หว่าก็ไม่มีKar98มันไม่มีนี่หว่าก็นะครับอย่างที่คนดูเห็นนะครับกับในความเกลือของผมนะครับ คือสุ่มยังไงก็สุ่มไม่ออกเลยนะครับไม่ว่าจะรอบที่แล้วหรือรอบนี้นะครับผมแต่ว่านะครับครบ500กล่องแล้วนะครับผมก็คือสามารถที่จะไปแลกนะครับถาวรได้เลยนะครับผมก็คือการันตีนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวKar98ก็น่าจะเข้าวันที่5นะครับวันนี้ผมสุ่มวันที่4มันก็น่าจะ ก็คือแบบแรกวันนี้พรุ่งนี้ก็เข้าเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่เซ็งเป็ดมากๆเลยนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นการเล่นบาเลตย้อมใจนะครับไหนๆก็มีบาเลตสีเทา สี ลายดอกไม้นะครับนะไปเดี๋ยวไปหาห้องลุยดีกว่าครับผมไปครับ ขากับแปดสุ่มไม่ออก มันน่าเซ็งนะเว้ย ทำไมวะ มันสุ่มออกยากขนาดนั้นเลยเหรอผมก็เห็นคนอื่นเขาก็สุ่มกันได้อยู่นะ คือยังไงดวงผมมันจู่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหและ HP 142ด้วยนะครับ มาเดี๋ยว รับตั้งมาโคสไน รวบไปนะครับสุหรอรวบไปตัวที่สองนะครับสุหรอเฮ้ย อ้าวพี่ตะวันครับไอทีมนู้นมันกวนอ้าวแล้วกูทำตัวไม่ถูกเลย เล่นมาโคกับพวกผมสับสน จัดบันทีเอ้ย นี่คุณฝ่าฝืนกฎห้องนี้เหรอวะ ไหนวะไหนวะไหนวะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงหลบผิว หลบผิวหลบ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  นี่ไงนี่ไง รวบไปดาวสุรอ โอ้ยยิงไม่โดนนะครับอันนี้เป็นโมครับผม อันนี้เป็นโมครับผมอุ้ย จัดมาผมเขย่ามันให้ เฮ้ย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 กูไม่เกี่ยวเฮ้ย ตัวกูไม่ใช่ด้วยประเด็น เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว ยินดีครับ เฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว โอ้โหผมบอกอยู่ผมไม่เกี่ยว โอ้เอชาจูโน่นะซัว นี่ไง หลังแอนโอ้โหหลังผมก็แอนอีกทีหนึ่งมา ไหลเรื่อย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  เฮ้ยปนบาเลตปนบาเลตแล้วปนบาเลตแล้วปนละอันนี้ปนละ โอ้โหอันนี้ก็เยอะไป อันนี้เยอะไป แป๊บนึงโอ้โหตัวอื่นเยอะจังโอ้โห โอ้ติดอะไรเพื่อนติดเพื่อนนะครับ ติดเพื่อนนี่ไม่ดีเลยติดเพื่อนนี่ไม่ดีเลยติดเพื่อนนี่ไม่ดีเลยไม่กลับบ้านกลับช่อง รั่วนะครับสุเอ๊ะ เห็น แป๊บนึง ทุกอย่างต้องใจเย็นๆทุกอย่างจะดีเอง อุ้ย นี่อ่ะล่วงเลย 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 เฮ้ยเหล่านี้เพื่อนเพื่อนเหล่าไม่โดนหรอ โอ้โห นึกว่าอยู่ในห้องปืนกล ถามจริงแล้วประเด็นคือยิงไม่โดนด้วย <laughs> อย่ามาขำอย่ามาขำผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวน่ะเข้าไปแล้วนะอ๋อหัวห้องมันเด้งไปเด้งมาแน่เลยสงสัยคือต้องเข้าใจนะครับไปเล่น snipe ห้องไหนนะส่วนมากมันก็จะมีแต่ Burning Hall เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่า มันเป็นด่านที่สุดจะ basic มากๆวัด สองหัวเลยแหละ ยิงไม่โดน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หลบซ้ายหลบขวา สวน ล่วงศอก เย้5 ดาวมาช่วย เอา ทำไมวะ <laughs> ทำไม5 ดาวพิทวันผมดูเป็นตัวความหวังของหมู่บ้านแต่ว่าเมื่อกี้ก็ทีนึงแล้วนะเว้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ ได้เลยเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะทุกคนนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตัวกระพริบแล้วนะครับผมยิงตัวกระพริบ ล่วงไปนะครับสุหล่อ ยิงไม่โดนเหรอครับสุหล่อ ล่วงนะครับล่วงสองนะครับผมล่วงสามนะครับผมสุหล่อโอ้ย มาว่าห้องนี้ค่อยเบาหน่อยห้องเมื่อกี้นี่โหกูนึกว่าปืนกล เอาตกใจ นึกว่าหลัง มีหนึ่งคน มีหนึ่งนาย โอ้
สวัสดีครับ
ยโอ้ยกำลังเก็บปืนนึกว่าไม่มีคน โอ้ แป๊บนึง เอาแก๊สไปดมไป มาดิมาดิ มาดิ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  อยู่ในบ้านต้องดม แก๊สนะครับโอ้โห ยังมาซ้อนกันอยู่เรื่อยเลยเฮ้ย นะครับโอ้ปาระเบิดซะสูงเลยเฮ้ยลืมเปลี่ยนฉายาแน่เลย แป๊บนึง โอ้โหกำลังมาแม่ เอาละครับเหลืออีก2คิวครับผมเหลืออีก2คิวครับผม
Red team win.
ล่อเลยนะครับสู้หล่อ ชนะไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ เซ็งเป็ดมากๆเลยนะครับผมกับการที่สุ่มKar98ของพี่ตะวันไม่ออกนะครับผมก็เอาจริงๆก็เหวอนะ เหวอรอบ2แล้วนะแต่มันไม่เหวอตรงที่มีการันตีนั่นแหละแต่มันเหวอตรงที่ผมสุ่มเกินมานะครับ10กล่องแต่ไม่เป็นไรนะครับ คือเราสามารถเอาไปได้เป็น gold ticket ได้นะครับผมนะไอของที่เป็นเหลือๆนะครับผมก็เดี๋ยวก็ตามนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมและคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยขอบคุณที่รับชมวิดีโอผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.